ค่ะแม่ขา
อ๋อแม่หยอกเล่นนะ
จำดีไม่ได้เหรอ
ดูสิเนี่ยเด่นนะช่วยเหลือมาดีนะที่ช่วยไว้นะไม่งั้นตายแน่
มันก็ดีมันก็ช่วยทำงานบ้านเบาหนูไปเยอะเลย
แล้วไปไหนแล้วล่ะ
นู่นทำสวนอยู่หลังบ้านนะเด่นอ่ะ
ไปเรียกมาสิจะมืดจะค่ำแล้วเนี่ยมันเหงานะ
เด่น เด่นแม่เรียก
ฮะ
แม่เรียกเอง
อุ้ย
เรียกผมเหรอ
อุ้ย
ดึกดึกดื่นดื่น
เฮ้ย
ผมไปทำสวนดึกดึก
เด่น
เย็นแล้วไง
เด่นค่ะ
ได้เด่น
ครับผม
มานั่งกับแม่ตรงนี้เร็วๆๆๆโอ้ยไม่มีใครอยู่
เอ้าคุณนายเดี๋ยว นะ
คุณแม่อนุญาตมานั่งกับแม่นี่แหละคือว่าตอนนี้มันจะมืดจะค่ำแล้วแม่น่ะ ง่วงอ่ะ
อ้าวคุณนายง่วงคุณนายก็นอนเลยครับผม
มานอนกับแม่ได้มา <laughs> นอนเป็นเพื่อนกันน่ะ
ให้ผมนอนด้วย
ใช่
เออเอ็งนอนกับแม่เพื่อเขาขาดความอบอุ่นไม่ต้องกลัวกูอยู่ด้วย
นอนเฉยๆไม่ทำอะไรหรอก
อย่าทิ้งนะ
ฮะ
ห้ามทิ้งกัน
มีอะไรก็แท็กทีมกูแล้วกัน
นะเด่นนะอุตส่าห์ช่วยเหลือไว้เนี่ย
เอา โอเคงั้นคุณนายนอนเลยผมนอน
เดี๋ยวขอนอนตักนะหนุนตักเลยนะ
คุณนายนอนลงมา
โอ้โห ปีนี้แม่มีท้องมารด้วย
มึงนี่มันปากดีจริงๆขยันแซวพุงกูจัง
นอน อ่า คุณนายนอนเอาเท้าขึ้นมาข้างบน
เอาขึ้นมาข้างบนอย่างนี้
แล้วก็ โน้มตัวลงมานอนก็ได้ครับ
เด็กดีไปไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณนาย
ยังไง
คุณนายนอนแบบปกติเนี้ยนอนหงายลงมาไม่ใช่
ปกติแม่ โอ้ย
คุณนายหันอย่างนี้ปะโถนอนสักที
เออ
เออ
เบาๆด้วยคอหัก
หลับเลยพี่
ลิเกเลิกไวไม่ชินปกติกูกลับตี 2เดี๋ยววันนี้เลิกไวคนดูชวนคุยกลับเที่ยงคืนนี่ หลายหาวแล้วลิเกข้างในเมื่อไหร่จะออก
ดอกกลัวผีอ่ะ
ฮะ
กลัวผี
โอ้ผีต้องกลัวมึง
ช่วยด้วย ดาว อย่าทำแม่เลยลูกช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยจ้ะ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยนะ
อีเดือน
ลูกมันบังคับฉันฉันขอร้องช่วยฉัน
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ช่วยด้วย
อีเดือน
ฉันไม่ไป ช่วยด้วย ดาวแม่ไม่เปลี่ยนลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ไม่แม่ไม่เปลี่ยน แม่กลัวนะ
ไปเปลี่ยนชุด ไป
มาถึงที่เอาเดียวก็เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ไป ไป อีเดือนกูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไป บอกให้มึงไปเปลี่ยน
เอา
ไป ไป
เฮ้ย
ไม่ใช่เดือนค่ะ นี่ดีดีเองจำดีไม่ได้หรอ
มึงไม่ใส่ที่แปะจุกดีๆฮะ ใคร
ดีค่ะไม่ใช่เดือนค่ะ
ดีดีไหน
ดีดีค่ะในเรื่องชื่อดีดีค่ะเดือนไหนดีไม่รู้จักอย่ามาทำร้ายดีนะคะดีไม่อยากเสียความบริ
พูดมาก ดีดีเด็กวัดจุฬามณีเหรอฮะ
อย่ามายุ่งกันดีนะดีแสบ
อีเดือน กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยน ดาวแม่กลัวแล้วลูก แม่ไม่เปลี่ยนลูกดาวอย่าทำแม่เลย
บอกให้มึง
แม่กลัวแล้ว
เปลี่ยนไหม ไปอีเดือนไปเปลี่ยนชุด
ไม่แม่ไม่เปลี่ยนโอ๊ย
เดือนไปเปลี่ยน
โอ๊ยดาว
ไปเปลี่ยนชุด
โอ๊ยดาวแม่เจ็บโอ๊ย
ไปเปลี่ยนชุดเดือนไปเปลี่ยนชุด
ดาว ดาวแม่เจ็บ
โอ๊ย
โอ๊ย
ยัง ร้องไม่ลืมหูลืมตาเลย แม่มึงอยู่นี่นี่มันเกี่ยวอะไรกับกูเรา
อ่ะก็มึงฝันไง
กูไม่ได้ฝัน
มึงฝัน
ไม่เกี่ยวแล้ว
มึงฝันด้วย
ไม่ได้ฝันกับมึงอะ
กูบอกให้ไปเปลี่ยนชุดไง
อีเดือนไม่เปลี่ยนชุด มันเป็นอะไรเนี่ยหรือจะเอาเสือดาวเดี๋ยวกูถอดให้ ไปนอน กูแสบไปหมดแล้ว
เอ๊ะ ช่วยแม่ด้วยเด่น
แม่
ดาวบังคับให้แม่เปลี่ยนชุดดำ และเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ แม่ไม่อยากทำลูก เด่นสัญญากับแม่นะว่าเด่นจะบวชให้แม่ แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของเด่นก่อนแม่จะตาย
เดือน ครับแม่
ช่วยแม่ด้วย
เด่นสัญญาเดี๋ยวจะบวชให้แม่เอง
ไปเปลี่ยนชุด
ครับแม่ดาวพี่ขอคุยกับแม่ก่อนเดี๋ยว
ช่วยแม่ด้วย
ท่าน
ดาว
ดาว
ผู้ชมที่เคารพ
ดาวอย่าบังคับแม่
แม่ ลูกจะบวชให้แม่เอง
แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่
แม่
ความฝันก็ไม่เชิง และแล้วเจ้าเด่น ตกใจตื่นครับ
แม่
ไอเด่นแม่หน้าเหลือ
แม่
ไอเด่นแม่หน้าเหลือ อุ้ยวันนี้แม่ระวังจริง
พี่
เป็นไรวะ
ผมอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
โวยวายอ่ะเป็นไร
ผม
ตูดก้นออกหมดแล้วน่าเกลียด
แม่มา
คุ้มไหมแม่
แม่มา
เอ้ย ไม่คุมข้างล่างเหรอ
อ้าวคุ้มข้างล่างกูจะเห็นไหมลูก
แม่มาหา
แม่มาไหน
เอ็งฝันว่าแม่มาหา
ใช่
น้องชายไล่ตีให้แม่บังคับแม่ใส่ชุดดำ ว่าเขาให้แม่ใส่ชุดดำแม่ขอให้เอ็งกลับไปบวชให้แม่
เออใช่เลยเอ้าแล้วพี่รู้ได้ไง
ไม่รู้ยังไงกูอยู่ในฝันกับมึงด้วย
ผมสัญญากับแม่ไว้ผมจะไปบวชให้แม่
ไปบวชให้แม่พี่ก็ยังไม่ได้บวชให้แม่เหมือนกัน
ผมต้องไปจากที่นี่ ไปไหม
ไป
พี่ล่ะ
ไปดิ
บอกพี่ยาข้าห่วงใย ความฝันยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน
น่าสงสาร
ห่วงแม่คนดีดวงเดือน
เอาไง
จะไปดู
กูไปด้วย
พี่นำไปก่อนเลยพี่ตามไป
อ้าว แล้วนางดีดี้ล่ะ
คุณแม่